ครับมา ลูกค้ามาดูมาชมด้วยกันครับโอ้เสียงเครื่องบินวิ่งผ่านนะมานี่จะให้ฟังเสียงเครื่องกัน ตัวนี้เป็นยันม่า 3TN100 เทอร์โบนะครับมี turbocharger แรงม้าเยอะๆ70แรงเนี่ย70แรง 3TN100 โอ้โหแล้วสภาพนี่ครับนางฟ้าเลยนะครับนี่ ล้างออกโอ้โหสีหลุดนี่ขาวแวบเลยแป๊บนี่เหลืองเลยเนี่ย ต้องสภาพอย่างนี้ครับนี่ท่อน้ำขาวๆ สุดยอดครับนี่ เทอร์โบแน่นๆนี่โอ้โหไปถึงลูกค้าโยกดูก่อนเลยครับแน่นจริงอย่างที่ผมว่าไหม ไปฟังเสียงเลย ตัวนี้กินไฟเยอะหน่อยนะ12 โวลต์ก็จริงแต่กินไฟต้องมี 70-80 แอมป์อ่ะ ไป โอ้โหควันเฟินไม่มี ยอดไปดูน้ำมันเครื่องขึ้นข้างๆนี่ นะ โอ้โหปูดเลยครับน้ำมันขึ้นดี โอเค โอ้โห โอ้ โอ้ เสียงสุดยอดครับ ปั๊มใหญ่นะเนี่ยปั๊มกาวนาใหญ่นะเนี่ย แต่เบาๆครับโอ้โห โอ้โห ลมดันยังไม่มีเลยครับนี่ไม่มีลมดันเลยอ่ะสุดยอดอ่ะ เอาขาวขาว สีสวยครับ ลมดันไม่มีจริงยันม่าเนี่ยสุดยอดครับ ลมดันไม่มีเลยครับนี่ดูวางฝาเนี่ย วางฝาไว้เนี่ยไม่มีลมดันเลย สุดยอดครับ เอาขอเร่งอีกทีนึง เนี่ยเร่งแข็งของแท้เนี่ยภาวนาเร่งแข็ง โอเค นี่ดับนี่นะครับนี่ โอ้โห แรงอัดแรงเบี่ยงครับมีมอเตอร์ดับไปให้เรียบร้อยแจ๋วครับ